การลดริ้วรอยรอบดวงตาลากนิ้วเบาๆค่ะ เป็นรอบดวงตาค่ะ ขึ้นไปนะคะ 10 ครั้งค่ะ 2นะคะ กดนิ้วหมุนเป็นวงกลมนะคะ ตรงหางตาเล็กๆขึ้นไปค่ะ 3นะคะ ใช้นิ้วค่ะ ลูบจากหัวตานะคะ ไปที่หางตาค่ะ แล้วก็ไปที่ขมับค่ะ อย่างนี้นะคะ 10 ครั้งค่ะ 4 นะคะ จากชีคโบนนะคะ หมุนค่ะ เป็นวงกลมนะคะ ขึ้นไปที่ขมับค่ะ 5 ค่ะ กดที่หัวคิ้วนะคะ 3 จุดค่ะ ทำ10 ครั้งค่ะ ปุ้ยแนะนำค่ะว่าให้ใช้สกินแคร์ลดริ้วรอยทาที่หน้าของคุณก่อนนะคะ ในจุดต่างๆที่เรากำลังจะนวดกันนะคะ หรือว่าจุดต่างๆที่คุณกังวลอยู่ค่ะ อย่างเช่นอย่างปุ้ยอะค่ะ ปุ้ยจะใช้แอลญาโรสเซรั่มนะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มที่ช่วยลดริ้วรอยนะคะ รอบดวงตา ร่องแก้ม ร่องน้ำหมากนะคะ แล้วก็ร่องหน้าผากโดยตรงเลยค่ะ จากนั้นนะคะสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ คือ oil ค่ะ ปุ้ยเลือกใช้แอลญาโรสออยนะคะ เพราะว่าแอลญาโรสออยนะคะ ถูกดีไซน์มาเพื่อจะถูกซึมลึกนะคะ ถึงผิวชั้นล่างค่ะ เพื่อไปช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและก็อิลาสตินให้กับผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งของเนื้อ oil อะค่ะ ก็จะช่วยบำรุงผิวชั้นบนนะคะ ให้สดใสนะคะ แล้วก็ออร่ากระจ่างใสค่ะ รับรองนะคะ ถ้าคุณได้นวดหน้าแล้วก็ใช้แอลญาโรสออยด้วยนะคะ คุณไม่ใช่เพียงแต่ริ้วรอยคุณลดไปนะ แต่จะมีคนทักว่าคุณทำไมหน้าใสขึ้นอีกด้วยค่ะ